สวัสดี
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 ครับ
ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ห้องข่าวเจ็ดสีนะคะ
ค่ะ
พบกันเป็นประจำแล้วค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธนะคะ สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งกับพวกเราสามพี่น้องพิธีกรข่าวนะคะพี่กล้า
ครับ
พี่ปุ้ม แล้วก็ฝันเองนะคะ
ค่ะ
เช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมก็ยังคงส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะ มาให้กำลังใจ หลายคนที่ตอนนี้ยังคงเดือดร้อนจากน้ำท่วมนะคะ หมายเลข เอส เอ็ม เอส ค่ะ สี่ตองเจ็ดตองหนึ่ง อีกหนึ่งช่องทางค่ะ นั่นก็คืออีเมลนะคะ newsroom at c h dot com รวมไปถึงใครสะดวกจะเขียนจดหมายเข้ามาในรายการเรา
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ได้อีกหนึ่งช่องทางเหมือนกันนะคะ
ใช่ ส่งกันมาได้เลยนะคะ
ใช่
ก็ขึ้นที่อยู่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นเรื่องของน้ำท่วมน้ำท่วมหรือว่าสภาพอากาศก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้ว
ค่ะ
ภาคใต้เนี่ยฝนเริ่มตกหนักมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนภัยฝนตกหนัก